สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ ผมมีข่าว Update สำหรับใครที่กำลังรอ leak หรือว่าข้อมูล collabo กันอยู่นะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวจากเหล่า leaker แล้วเพื่อนๆ ตรงนี้แต่ตรงนี้ผมก็ขอพูดเกริ่นไว้นิดนึงว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ confirm 100%นะครับ เพราะถ้า confirm มันจะต้องเป็นประกาศจาก Official นะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่จะไม่ใช่อยู่นะครับ แต่บอกเลยว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างสูงมาก โดยข้อมูลนี้เนี่ยเขาบอกมาว่าให้รอ confirm อีกทีสัปดาห์หน้าก็จะยิ่งเพิ่มความชัวร์ขึ้นไปอีกนะครับ เพราะงั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ว่ากันก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นอันนี้เลยคุณแลนซ์นะครับในกลุ่ม Discord นะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 80%เพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกนะครับเขาให้รอหลังจากสัปดาห์นี้ หรือว่าหลังจากสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งก็จะยิ่งชัวร์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และในส่วนของ collab ที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันมีรูปอยู่นี่เพื่อนๆ เป็นอีโมจิ8รูปนะ น่าจะสื่อถึง 4 ตัวละครนะครับ โดยแถวหนึ่งก็จะเป็น 1 ตัวละครนะครับ ก็จากตรงนี้เนี่ยผมขอสรุปเลยแล้วกัน คือผมไปอ่านในกลุ่มที่เขาวิเคราะห์มากันหมดแล้ว เขาบอกว่าโคนี้เนี่ยอาจจะเป็นโคโนซึบะเพื่อนๆ โคโนซึบะครับ oh my god บอกเลยโคโนซึบะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบมากนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาโคโนซึบะก่อนละกัน จะเป็นเรื่องนี้เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยชื่อไทยมันมีชื่อว่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด3ซีซั่นที่เป็นอนิเมะไปแล้วนะ ก็สำหรับ 4 ตัวละครนะครับมีใครบ้าง 1 ก็คือพระเอกของเรานะครับคาซึมะ 2 จะมีอาควานะครับเป็นเทพธิดา 3 เมงูมิน แล้วก็4ดักเน็ตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่อีโมจิอีกหนึ่งทีนะครับสำหรับแต่ละอย่างเนี่ยอันไหนมันสื่อถึงตัวละครอะไรบ้างนะ ตัวละครแรกสุดครับคือพระเอกของเราเองเพื่อนๆ ก็สำหรับตัวเอกนะครับต้องบอกว่าคาซึมะเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเกิดใหม่ เป็นตัวละครที่ชื่นชอบเกมมากเพื่อนๆ ก็เลยมีรูปอีโมจิเกมตรงนี้นะ ส่วนอีกหนึ่งอันครับจะเป็นรูปนินจานะครับอีโมจินี้สื่อถึงความสามารถของคาซึมะเพื่อนๆ เพราะคาซึมะเนี่ยเป็นตัวละครสายโจร แล้วก็มี skill wind walk นะครับหรือว่าซ่อนตัวนะ มันก็เลยเป็นรูปนินจานะครับ ถัดมาแถวที่2ครับ อันนี้เนี่ยสื่อถึงอาควาครับ อาควาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครผมฟ้าที่เป็นเทพธิดาตัวนี้นะ ซึ่งถ้าดูจากอีโมจิแล้วนะครับ พลังของอาควาจะเป็นเกี่ยวกับน้ำเพื่อนๆ มันก็เลยเป็นรูปคลื่นนะ ส่วนรูปปีกเนี่ยตรงนี้น่าจะสื่อถึงนางฟ้าครับ เพราะอย่างที่บอกไปอาควาเนี่ยเป็นเทพธิดานะครับแล้วก็ถัดมาตัวที่3ครับอันนี้เนี่ยโอ้โหชัดแจ๋วมากเลยคือเป็นรูปจอมเวทเพื่อนๆเป็นคนใส่หมวกจอมเวทนะส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็นภาพเหมือนแนวระเบิดนะครับซึ่งถ้าพูดถึงเวทระเบิดผมว่าถ้าพูดลอยๆเนี่ยหลายคนนะนึกถึงเมงูมินแน่นอนนะครับเพราะตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้เวทเดียวเพื่อนๆซึ่งก็คือเวทระเบิดนั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายครับ ก็จะเป็นรูปปากนะครับแล้วก็จะมีรูปกล้ามอันนี้ก็สื่อถึงดักเน็ตนะเพราะว่าดักเน็ตเนี่ยเป็นแท้งเป็นผู้หญิงแกร่งนะครับที่ชอบความรุนแรงนิดนึงนะครับก็ไอความรุนแรงที่ว่าเนี่ยน่าจะสื่อถึงปากนะเหมือนแบบโดนทำรุนแรงแล้วฟินอะไรแบบนั้นนะ <laughs> สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งจากที่คนวิเคราะห์กันเนี่ยก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากนะครับเพราะ ไออีโมจิเหล่านี้เนี่ยผมก็นึกถึงตัวละครจากเรื่องอื่นไม่ออกเหมือนกันนะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดออกนะครับว่าถ้าไม่ใช่โคโนซึบะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องอะไรได้ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันหน่อยละกันแล้วก็ถ้ามันเป็นโคโนซึบะจริงเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะในส่วนของเผ่าพันธุ์ตัวละครนะครับเมื่อพูดขยับมาอีกนิดนึงต้องบอกว่าตัวละครจากโคโนซึบะเนี่ยมันเป็นมนุษย์เกือบหมดเลยเพื่อนๆโดยถ้าตามหลักแล้วเนี่ยตัวละคร3ตัวที่น่าจะเป็นเผ่ามนุษย์เนี่ยก็จะมีเป็นคาซึมะนะครับเมงูมินแล้วก็ดักเน็ต3ตัวนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะเป็นมนุษย์นะส่วนอาควาเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน จะถือว่าเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าหรืออาจจะมาในเวอร์ชั่นเผ่านางฟ้าผมก็มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันหน่อยนะครับต่อมาในส่วนของไทม์ไลน์นะครับถ้าพูดถึง collabo ที่จะมาต่อไปเนี่ยมันจะมาช่วงไหนนะครับผมว่ามันมีโอกาสเกิดได้2รูปแบบเพื่อนๆจากที่ผมดูนะเพราะงั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมเอาไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนละกันในส่วนของไทม์ไลน์นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่อาทิตย์นี้เพื่อนๆอาทิตย์แรกของเดือนตุลานะวันอังคารนะครับซึ่งอาทิตย์นี้จะไม่มีตัวละครใหม่มานะครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งมีตัวละครใหม่ไปใช่ไหมดังนั้นตัวละครใหม่ที่จะมาเนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์หน้าในวันพฤหัสที่9ตรงนี้นะครับส่วนอาทิตย์ต่อไป16เนี่ยก็จะไม่มีตัวใหม่เพื่อนๆแล้วก็23เนี่ยอันนี้เนี่ยก็น่าจะมีตัวละครใหม่มาอีก1ตัวนะแต่อย่างที่ผมบอกไปมันมีโอกาสเกิดได้2รูปแบบเพื่อนๆรูปแบบแรก collabo เนี่ยคือมาวันที่23นี้เลยเพื่อนๆคือมาวันนี้เลยนะหรืออีกรูปแบบหนึ่งก็จะมาในวันที่30ครับ มี2อย่างนี้นะเพราะอะไรนะครับเพราะถ้าเราลองมาดู ไทม์ไลน์ก่อน Update collabo หรือว่า collab นะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงของปีที่แล้วนะครับจะเป็นในช่วงของ God Fest นะครับปีที่แล้วเนี่ย God Fest มันมาในวันที่24เดือน7ปี2024นะครับแล้วก็หลังจาก God Fest ครับ2สัปดาห์ ก็จะมีตัวละคร Special Pick Up มานะครับโดยปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็น Balder ครับซึ่งหลังจาก Balder 2สัปดาห์นะครับมันก็จะมีตัวละครใหม่มาอีกหนึ่งตัวโดยของรอบนี้เนี่ยมันมีตู้คั่นก่อนที่จะเป็น collabo เพื่อนๆซึ่งจะเป็นตู้ Gacha Step Up นะครับปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นดูอิเจน่านะครับตัวนี้เลยแล้วก็หลังจากดูอิเจน่านะครับถัดไปอีก1สัปดาห์ครับถึงจะเป็น collabo หรือว่า collab Overlord นะก็อันนี้เนี่ยจะเป็น pattern ที่1นะครับซึ่งถ้ามันมาตาม pattern นี้ collabo เนี่ยมันก็น่าจะอยู่วันที่30เพื่อนๆเพราะวัน23เนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้ตัวละคร Step Up มาอีก1ตัวนะ ส่วนอีกหนึ่งรูปแบบนะครับก็ถ้าอิงจากเดือนตุลาปีที่แล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเดือนตุลาปีที่แล้วเลยนี่ครับช่วงเดือนตุลานะสำหรับก่อนที่จะเข้าเดือนตุลาเนี่ยวันที่25เดือน9ครับจะเป็น Update ที่ผมเคยบอกอะว่ามันเหมือนเป็นตัวละคร Fest แต่ไม่ใช่ตัวละคร Fest นะครับนั่นก็คือน้องเพอร์ซิวัลแสงเพื่อนๆเนี่ยจะมาในวันที่25เดือน9นะครับแล้วก็หลังจากนั้น2สัปดาห์ก็จะเป็นตู้ฮาโลวีนครับโดยปีที่แล้วเนี่ยตัวที่มาเนี่ยก็คือเอทราซาคุ้มคลั่งฮาโลวีนนะครับแล้วก็หลังจากเอทราซาอีก2สัปดาห์ครับ ทะแลน วันที่23ตุลานะครับปีที่แล้วเนี่ยเป็น rerun collabo slime เพื่อนๆเพราะงั้นอย่างที่ผมบอกไปนะผมว่าตอนนี้เนี่ย collabo น่าจะมีโอกาสเกิดได้2รูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังรอ collabo อยู่นะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงเดือนหรือว่าเดือนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะงั้นใครที่อยากจะเปิด collabo นะครับแล้วชื่นชอบโคโนซุบะเนี่ยผมบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเก็บเพชรเอาไปเปิด collabo หรือจะเปิดตู้ Ragnarok นะครับอันเนี้ยซึ่งถ้าใครที่เปิดตู้ Ragnarok นะครับบอกเลยว่าอาทิตย์หน้ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่เพื่อนๆอาจจะต้องเสียเพชรเพิ่มได้เพราะช่วงหลังเนี่ยทีมงานเขาชอบเอาตู้ Special Pick Up นะครับเล่นกับตัวละคร Fest ได้นะแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าทีมงานเขาไม่ใจร้ายมากก็หวังว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยตัวที่ Update มาอย่าเป็นตัวสำคัญแล้วกันให้มันเป็นตัวที่ skip ได้หน่อยจะเป็นอะไรที่ช่วยได้มากนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมไฮมากนะกับ <laughs> ลีกโคโนซึบะนะครับอย่างที่บอกไปอ่ะคือผมชอบโคโนซึบะแบบมากๆเลยเพื่อนๆถ้ามันมาได้จริงเนี่ยจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทยอยซื้อเพชรพวกแพ็ค value เก็บไว้ให้หมด <laughs> เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโคโนซึบะเลยนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何か。